ออกมาสำรวจทุ่งนาแล้วก็สวนนะคะทุกคน มาดูคุณตาทำอะไรไว้ <laughs> เตาเผาถ่านแบบโบราณ เตาเผาถ่านแบบโบราณ ตอนนี้อยู่ข้างหนองน้ำนะคะทุกคน อยู่ข้างหนองน้ำทุกคน ของกินเยอะมาก ตอนนี้แบบว่ามาสำรวจดู นี่ค่ะ หน่อไม้กำลังขึ้น โอ้ย ใกล้สิได้เก็บละ อันนี้ไม้ไผ่ใหญ่นะคะทุกคน ไม้ไผ่ใหญ่ แบบมาเบิ่งหน่อไม้แหน่ กำลังอุปุอิปิ ว้าย นี่กำลังโผล่ออกจากดินนะคะ หน่อไม้กำลังโผล่ออกจากดิน มีเท่าใดหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย กำลังขึ้นแบบว่าหลายอะ เป็นไม้ไผ่ใหญ่ ไม้ไผ่ใหญ่หรือไม้ไผ่หวานบ่มั่นใจ น่าจะเป็นไผ่หวานนะ อันนี้เป็นสวนของคุณตาคุณยายค่ะ สวนตาสวนยาย เจ้าของบ่มีสวนมีฮั้วนำเขาหรอก เป็นลูกหลานที่ถูกลืม <laughs> เป็นลูกหลานที่ถูกลืม บ่ว่าสิฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่ก็ถูกลืมหมดอะ โอ้ แนม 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 ทุกคนดู นี่ นี่ขึ้นแบบ อู้ ขึ้นอย่างหลายอะ แบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นนะ อู้ ฝั่งนี้สี่หน่อ ฝั่งนี้สี่หน่อ หนึ่ง สอง เป็นห้า หก เจ็ด แปด บู๊ ฝั่งนี้ก็ อู้ ต้นนั้นหน่อก็ยัง กำลังพอดีแกงค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยว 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 พาไปเบิ่งทางนี้เด้อ ป๊าด นี่ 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 โอ้ ดูด้านนี้ค่ะ ดูด้านนี้ ป๊าด โอ้ย บ่ได้เอาเสียมมานำ ว้าว อยากกินหน่อไม้สดจังเลยอะ นี่ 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 หน่อนี้ใหญ่สุดเลย หน่อนี้ใหญ่ อู้ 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 หน่อนี้แบบกำลังอวบๆ อะ โอ้ ทุกคนดู กำลังอ้วนๆ เลยอะ คุณดูติล่ะ ป๊าด ป๊าด ดู กำลังอ้วนๆ เลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังอ้วนๆ เลย โอ้ย เสียงก็หาย เสียงก็หาย ไปก็ไหนหมด มื้อนี้ตั้งใจสิออกมาหาเก็บหมากม่วง อุ้ย อันนี้หมากม่วง มันขึ้นด้วยเมล็ดนะเนี่ย แบบว่าฝนตกมา เม็ดมันลงพื้นแล้ว ทีนี้มันก็ขึ้นหน่อขึ้น แตกยอดขึ้นมาใหม่ มะม่วงอะไรไม่รู้ โอ้ย มดกัด มดกัด บรรยากาศ ณ ตอนนี้คือ มดแดงเยอะ <laughs> อู้ งามขนาดเลย แบบมันแบบว่าถางเสี้ยนมันออกหมดเนาะ เขาเรียกว่าถางแบบอันเนี้ย แขนงมันออกจั่งซี้นะ ถางแขนงมันออกตลอดตลอด พอถึงคราวนั้นมา มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วมันก็จะสวยมากค่ะทุกคน ไปเห็นต้นไผ่บางหม่องอะ โอ้ย ฮกอื้อตื้อ มดกัดด้วยตอนเนี้ย โอ้ย มดกัด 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 มดแดงกัดข้อย มดแดงกัดข้อย สิไปหาหมากม่วงก็บ่มีหมากม่วง มื้อนี้ตื่นสายก็เลยมาเล็มของตาของยาย เพิ่นว่ามีเก็บเอาโลดว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะมันบ่มีบาดนี้ นี่ เตาเผาถ่านแบบโบรงโบราณ ป๊าดโธ่ น้ำก็เต็มแล้วเด้อพุ้นนะ ข้าวก็เขียวแล้วค่ะ เหลือแต่รอน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย พุ้น ปลาบ่อน บุ้ย เดี๋ยวเอาตะขอก่อน ปลาบ่อนหลาย ปลาหลายเด้นี่ บ่ค่อยได้กิน ปลาแบบมาแบบธรรมชาติ ไม่ได้ปล่อยหรอก แต่ว่ามันมาหลาย แต่ก็บ่เคยตึกจักเทื่อ บ่เคยตึกปลา บ่เคยตกแหจักเทื่อ แบบว่าอยากกินก็ไปซื้อเอา <laughs> มีหนองน้ำไว้ให้ดู ชื่นชม ไม่ค่อยได้เก็บกินหรอก ของในสระในหัวในสวน อย่างมากก็เก็บกินสระบัว เก็บกินบัว เก็บกินผัก ปลาน่ะบ่ได้กินจักเทื่อหรอก กินบัว กินผัก กินหอยไปจ้ะ พุ้นน่ะ อันนี้เป็นสวนของตา ตาผู้พี่ ตาผู้น้อง ตายาย เป็นเครือญาติของฝ่ายพ่อหนูแหม่มนะคะ เป็นญาติพี่น้องของหนูแหม่ม เขาเรียกอะไร ปู่ย่าเนาะ เออ นั่นแหละ อันนี้ก็มันแอ่นลง หน่อยมันขึ้นหน่อแล้ว คนนี้หน่อ หน่อน้อยๆ อันนี้ไม้ไผ่เล็กนะคะ ไผ่น้อยนี่ พามาชมสวน ชมสวนตอนเช้า อากาศดีแฮง อุ้ย มันขึ้นหน่อหลายอยู่เด้ล่ะ เนี่ย อันนี้ก็ขึ้น เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ หน่อไผ่ หน่อไผ่เล็ก แต่ยังขึ้นไม่เยอะนะ ขึ้นเล็กๆ น้อยๆ นี่ นี่ขึ้นทุกกอเลยนี่ นี่ นี่ นี่เห็นบ่ ขึ้นทุกกอเลย มีต้นตาลด้วย แต่ไม่มีโอกาสได้กินตาล เพราะว่าไม่มีคนขึ้นให้กิน ต้นมะตาลพุ้นน่ะ พุ้นต้นมะตาล อยู่สูง กระเดียกระโด ใครมาตัดไม้เนาะ มีคนมาตัดไม้ด้วย ตอนมารอบนั้นยังไม่มีคนตัด มารอบนี้มีคนตัดแหละ ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไปร่ำรวยอยู่ลำลูกกา โอ้ย อย่างใหญ่เกาะนะคะ อู้ อันนี้สูงค่ะ นี่ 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 สองหน่อ ป๊าด หน่อสองหน่อก่อนนะ ขึ้นอย่างสวยงาม ทำไมป้าฝนไม่มาเก็บ หรือว่าป้าฝนกินเบื่อแล้ว ป้าฝนกินเบื่อแล้วเหรอ อู้ อันนี้ก็ขึ้นพุ้นน่ะ พุ้นกอนั่นก็ขึ้น อู้ ขึ้นทุกกอเลย แต่ว่ามันยังไม่เยอะ ขึ้นทุกกอแต่ยังไม่เยอะ โอ้ย บ่มีสำลีพออีแม่ข้อย ฉันจะทำยังไงดี มองไปทางไหนก็เขียวขจี ยุงกัด ยุงกัด เข้าป่านี่ยุงหลายเด้ ป๊าด เจ้า ป๊าด มันจะงามแต่ว่า อันนี้ต้นตาลนะคะ ลูกตาลมันเกิด เฮ้ย มันแตกยอดขึ้นใหม่ แต่ว่ามันไม่มีลูกแล้ว เนื่องจากว่ามันหมดแล้ว มีหน่วยหน่อย เอาเตาะ อัน บักม่วง บักม่วงหลอดสายตา เขาบ่สนใจ มันเล็กเกินไป น้อยใหญ่ข้อยก็สิเก็บ <laughs> อันนี้ต้นหมากสีดา หมากสีดาบ้าน หมากสีดาโบราณ หมากสีดา หมากสีดาโอนโตน บ่มีอีหลีแหละ สิได้ไปหาทางใดล่ะสูเอ้ย อู้ ข่าอ่อน ออกจนบานหมด อุ้ย นี่มันหล่นเนี่ย นั่น มันหล่น บ่มีคนมาเบิ่ง มาแต่ว่ามาบ่ถึง บักโมงก็หมดแล้วมั้ง ไม่มีแล้ว ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ บักโมงก็หล่นหมดแล้ว โอ้ ไม่ได้เลยค่ะ แนมไปทางใดก็บ่เห็นหน่วยบักม่วง หมด อุ้ย ตัวนี้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน ป่งยอดใหม่ ตัดแต่งกิ่งแล้วมันป่งยอดใหม่พุ้นน่ะ ขอให้มันหมากเด้อ พอได้เก็บเนี่ย <laughs> ให้มันหมากเด้อ พอได้เก็บเนี่ย แต่ว่าบ่มีหน่วยเลย ไม่ได้เลย กลับบ้านไปหาที่ใหม่ กลับบ้านเรา ไปหาตรงอื่นก่อน บรรยากาศดีดียามเช้าแหม ต้นข้าวก็ขึ้นสูงสูง พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว เขียวชอุ่มชุ่มชื่น เป็นยองใหญ่ โอ้ มันมีแต่ป่งยอดใหม่เลย ป่งยอดใหม่ มันสิหมากใหม่บ่วะ หรือว่ามันป่งยอดผลิใบ มันบ่ออกดอก ฉันคือผู้ประสบภัย ไม่มีมะม่วงไปขายเลย ว้าว แมงบ้งอันนี้มันน่ารักจัง ทุกคนดู เห็นบ่ บ่เห็น เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้ ไง แมลงบ้ง อนาคตก็เป็นผีเสื้อแสนสวย ที่มีความสวยงาม ศรีวิไล งามกะด้อกะเดี้ย งามกะเดี้ยกะด้อ เอาคลิปความสวยงามของธรรมชาติยามเช้ามาฝากทุกคนจ้า โอ้ ศรีวิไลอีหลีวะ บ้านนอกเฮานี่ รอแต่น้ำอย่างเดียว รอแต่น้ำอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ฝนก็ไปแล้วไปลับอีหลีนะ บ่มีมาเลยอะฝนอะ ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไปร่ำรวยอยู่ลำลูกกา ได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> บักม่วงก็ได้ส่ำนี้แหละ เอาเตาะแอะแตะ โอ้ย เด็กไทยเอ้ย บ่ให้เห็นจักหน่วยเลยแฮะ พู้นกำลังหมากน้อยๆ หน่วยเดียว อ่องตองอ่องแตง ขอให้หมากตลอดปีด้วยเถิด จะได้ขอป้าซื้อเอา ได้ส่ำนี้ล่ะ อ้าว ทุกคน พามาหาเก็บหมากม่วง มาเล็มหมากม่วงก็ได้อยู่ดอกหน่วยหนึ่ง อีหลีเด้นี่ พุ้นน่ะ บ่ได้ตั๋วพุ้นน่ะ หน่วยก็ยังใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่กะด้อกะเดี้ย ใหญ่จนว่ากินบ่อิ่ม โอ้ย <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่จนว่ากินบ่อิ่มพี่น้อง บักม่วงเป็นป่าอยู่ แต่บ่มีหน่วยเพราะมันหมดแล้ว โอ๊ย มดแดง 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 อู้ย มดแดงกัด โอ๊ย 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 อยู่บ่ได้ มดแดงหลาย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้แล้วหน่วยหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้มาหาเล็มบักม่วง ได้หน่วยหนึ่งอีหลีอีหลอ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ